สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิป random คลิปนี้จะเป็นหัวข้อล้วงความลับที่อยู่ในใจ ของมือที่3และคนรักเก่าของคุณ กับความสัมพันธ์ที่กำลังละหองระแหง นะเขาปกปิดเรื่องอะไรเขาไม่อยากให้ป้าข้างบ้านรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเขาเดี๋ยวเรามาดูกัน ส่งผ่านพลังงานคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe แล้วก็ไลค์แชร์ ลัคนาราศีที่โดดเด่นรักสามเศร้า เราหลายๆคนนะคะ Water ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก พลูโตธาตุลมมิถุนตุลกุม แอริสราศีเมษธาตุไฟซัน คนเกิดวันอาทิตย์ธาตุไฟ แอร์ธาตุลมมิถุนตุลกุมอคอเรียสราศีกุมธาตุลม วีนัสราศีพฤษภราศีตุลแคนเซอร์ราศีกรกฎธาตุน้ำตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขาเรา2 3คนมี24 25 11 22 1 16 4แล้วก็13นะคะ ลัคนาราศีไม่มีไม่เป็นไรวันที่เกิดไม่มีไม่เป็นไรเรามาดูพลังงาน นะคะเกี่ยวกับรักสามเศร้าเราหลายๆคนตอนนี้เวลานี้ ชีวิตของพวกเขาเป็นอย่างไร ใช้ไพ่แสงสุขในการตรวจสอบนะคะ ว่าเขายังพอมีบุญกุศล นะจะคอยหนุนนำพวกเขาอยู่หรือเปล่านะคะพลังบุญพลังบาปอะไรที่อยู่ในความสัมพันธ์ของมือที่3และคนรักเก่าของคุณนะคะ เจอใบแดงแล้วจ้านะคะน่าที่จะโดน ยุติการกระทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะถูกตัดสินถูกลงโทษนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของวิบากกรรมก็ได้นะคะในความสัมพันธ์ของเขาสองคนนะคะและมีการง้อขอคืนดีนะคะในความสัมพันธ์ด้วยมีใครคนใดคนหนึ่งที่อาจจะนอกใจนอกลู่นอกทาง นะคะไปมีความสัมพันธ์อื่นและกำลังจะของง้อคืนดีกันอยู่นะคะถามว่าคืนดีกันไหมเขาก็ยังมีความรักกันอยู่ นะคะมีความรักกันและเขาก็คาดหวังความสัมพันธ์ที่อยากจะอยู่กินด้วยกันไปจนถึงบั้นปลายชีวิตแต่พลังงานของใครคนใดคนหนึ่งที่รู้สึกว่า มีการปล่อยวางแล้วนะคะเหมือนมีการปล่อยวางและก็ไม่อยากจะวิ่งไล่ตามเพราะว่าพลังงานของอาจจะเป็นคนรักเก่าหรือว่ามือที่3เนี่ยที่ทุบหัวใจของเขานะคะจนเรียกว่าหัวใจ บอบช้ำนะคะเลือดสาดกระเด็นเลยทีเดียวนะแล้วก็พลังงานของ ความสัมพันธ์ของเขาสองคนนะคะ เหมือนมีใครคนใดคนหนึ่งที่พยายามที่จะ ทำใจ นะคะ ให้ เหมือนยั่วยวนหรือว่าทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ให้ใครคนใดคนหนึ่งหลงรักนะคะเพราะว่ามีใครคนใดคนหนึ่งไปมีความสัมพันธ์อื่นนะคะมีการแลกเปลี่ยนกันด้วย มีข้อตกลงนะคะในการแลกเปลี่ยนกันบางสิ่งบางอย่าง และทำให้ใครคนใดคนหนึ่งนะคะข้อแลกเปลี่ยนนั้นอาจจะทำให้เขารู้สึกเครียด นะหมกมุ่นเพราะว่าข้อแลกเปลี่ยนตรงนั้นก็คือจะต้องอยู่ นะอยู่ประคับประคองอยู่ช่วยเหลือกันไปยันแก่ยันเฒ่านะก็เลยทำให้คนคนนี้หมกมุ่นในความสัมพันธ์คือไม่อยากอยู่แล้วนะแต่ก็จำเป็นต้องอยู่นะคะคือเหมือนกับว่ารู้สึกมีเรื่องราวที่มันทำให้ความสัมพันธ์ของเขาสองคนระหองระแหงกัน นะคะเจ็บปวดรวดร้าวต่อกันแล้วนะเหมือนมีใครบางคนที่อาจจะไปดึงมือที่สามเข้ามาในความสัมพันธ์แล้วด้วย และเรามาดูกัน ความลับที่อยู่ในใจในความสัมพันธ์ของเขาสองคนตอนนี้เวลานี้เป็นอย่างไรเขากำลังจะเจอปัญหาอะไรกันอยู่และก็บอกให้ใครรู้ไม่ได้นะคะแม้กระทั่งสังคมเพื่อน ความลับของความสัมพันธ์ ของมือที่สามและคนรักเก่าของคุณที่บอกและเล่าให้ใครฟังไม่ได้เพราะตอนนี้เวลานี้ เกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ มันถึงได้เป็นความลับ The Strength นะคะ มีพลังงานของการที่พยายามที่จะอดทนนะคะ อดทนแล้วก็พยายามที่จะใช้ชีวิตให้มีความสุข อยู่กับปัจจุบันนะคะแล้วก็ทำมาหากินไปอยู่กับสังคมอยู่กับงานอยู่กับเพื่อนอยู่กับฝูงไปก่อนแต่ภายในใจเนี่ย ทุกข์ทรมานแสนสาหัสมาก10ดาบบอกให้ใครฟังก็ไม่ได้เพราะว่า The High Priestess ตัวเองก็เป็นคนที่แย่งเขามาเหมือนกันนะคะตัวเองก็เป็นคนที่แบบ ทำลายชีวิตครอบครัวคนอื่นเหมือนกันแล้วจะไปบอกไปเล่าว่าตัวเองเนี่ยตอนเนี้ยเจอวิบากกรรมจ้า เจอในเรื่องของการถูกแย่งชิงคนรักไปเหมือนกัน กลายเป็นมือที่3นะคะ เรียกได้ว่าเหมือนความสัมพันธ์ตรงนี้มือที่3ก็โดนมือที่3ซ้อนอีกทีนั่นแหละแล้วก็ไปบอกไปเล่าไประบายให้คนอื่นฟังไม่ได้เพราะว่าผู้คนน่าจะรู้ดีว่าความสัมพันธ์ของมือที่3กับคนรักของคุณ มาเจอกันได้ยังไงมาได้กันได้ยังไงนะคะก็เล่าให้ใครฟังไม่ได้แหละใครจะเห็นใจอ่ะนะคะ แย่งชิงเขาเหมือนกันเนี่ยแล้วท้ายที่สุดแล้วก็รักษาดูแลไม่ได้จะไปเล่าให้ใครฟังว่าตัวเองเจ็บปวดทรมานเสียใจนะแต่ก็ต้องเหมือนกับแกล้งทำนั่งยิ้มนะยิ้มแฉ่งเลยนะไม่เห็นจะเดือดร้อนอะไรเลยไปก็ไปสินะคะฉันอยู่คนเดียวก็ได้หรอนี้ก็เลยทำให้เหมือนกับณตอนนี้เวลานี้เจ็บปวดทุกข์ทรมานแสนสาหัสนะคะน้ำตาตกในกินน้ำใต้ศอกมันชอกช้ำ นะคะเรียกได้ว่า เจอวิบากกรรมถูกแย่งไปเหมือนกันก็เลยทำให้ไม่สามารถจะไปเล่าให้ใครฟังได้ไประบายให้ใครฟังไม่ได้เดี๋ยวเขาสมน้ำหน้านะคะและ ความลับที่อยู่ในใจของความสัมพันธ์นะของมือที่3และคนรักเก่าของคุณมีใครคนใดคนหนึ่งที่เดินหันหลังให้กับความสัมพันธ์ที่แย่งชิงมา เหมือนไปแย่งเขามาแล้วเหมือนได้มาครอบครองและรู้สึกว่า นะคะอยู่ไปอยู่มาตั้งนานเพิ่งมาเจอวิบากกรรมนะเพิ่งมาเจอ เหตุการณ์สถานการณ์ที่ พฤติกรรมนะความเจ้าชู้ ทำให้เขาเจ็บปวดเสียใจอาจจะเป็นคนรักเก่าของคุณที่เพิ่งที่จะออกไลน์ตอนนี้เวลานี้อยู่กันมาตั้งนานเนี่ยตอนนั้นทำไมไม่ออกไลน์ตอนแรกๆอ่ะฉันจะได้ไปแต่มาออกไลน์ตอนนี้ฉันมีทั้งภาระมีทั้งลูกมีทั้งค่าบ้านมีทั้งค่าเทอมแล้วฉันจะอยู่ยังไงใครจะมาช่วยเหลือฉันค่าใช้จ่ายต่างๆมากมายก็เลยทำให้ ใครคนใดคนหนึ่งที่แบบทุกข์ทรมานแสนสาหัสมากตอนแรกๆอะมาแรกๆทำไมไม่ไปฮะ ทำมาเป็นเหมือนกับอยากจะได้ฉันบอกว่ารักฉันบอกว่าจะอยู่กับฉันครองคู่กับฉันเป็นครอบครัวที่มั่นคงแต่ตอนนี้ทิ้งฉันไปแล้วฉันจะอยู่ยังไงภาระค่าใช้จ่ายต่างๆมากมายหนี้สินที่สร้างร่วมกันจะทิ้งฉันไปไหน นี่ก็หลอกบอกให้ใครฟังไม่ได้นะคะเพราะแย่งเขามา และ ความลับที่อยู่ในใจของมือที่3กับคนรักเก่าของคุณ มีการพูดคุยติดต่อตกลงนะคะใช้กฎหมายข้อบังคับต่างๆในการที่จะทำให้ความสัมพันธ์กลับมาเหมือนเดิมนะคะ ถ้าเธอไม่กลับมารับผิดชอบนะฉันจะใช้กฎหมายบังคับยึดเงินเดือนของเธอให้เธอมาจ่ายค่าเลี้ยงดูบุตรค่าเทอมลูกด้วยเธอถึงจะได้ไปเป็นอิสระ หรือว่าถ้าเธอจะไปเป็นอิสระเนี่ยเธอจะต้องจ่ายค่าชดเชยให้ฉันอย่างที่ฉันต้องการฉันใช้กฎหมายบังคับ นะคะ แล้วก็ยุติความสัมพันธ์กันไป จะไปไหนก็ไปอารมณ์เนี้ย อันนี้ก็เล่าให้ใครฟังไม่ได้ว่ากำลังอยู่ใน การใช้กฎหมาย การบังคับ นะคะ เพื่อที่จะให้ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ ไม่ได้รักกันแล้วนะ คือแบบเรียกว่ายอมหักแล้วอะนะคะ เรียกว่าเหมือนกับว่าไม่มีการ ลดลาวาศอกให้แล้ว ยอมแล้ว ยอมจบ ยอมหักนะคะ หักด้ามพร้าด้วยหัวเข่าแล้วแหละ <laughs> นะคะ หรือว่าหักด้ามพร้าด้วยศอกก็ไม่รู้นะ ก็รู้สึกว่ามันเหนื่อยมากอะคือแบบฉันทนไม่ไหวแล้วนะคะ ฉันเอาแค่นี้แหละ ฉันเอา1 ล้านบาทก็พอค่าเลี้ยงลูก ไม่ขนาดนั้นใครจะมีให้นะคะ เอาเป็นเดือนเดือนไป ก็แล้วแต่เขาจะตกลงกัน ตอนนี้เขาตกลงกันอยู่นะคะ ค่าชดเชย ค่าเลี้ยงดูบุตรอะไรก็ว่าไป เล่าให้ใครฟังไม่ได้ว่าความสัมพันธ์มันจบแล้วนะคะ และความลับที่อยู่ในใจของคนรักเก่าของคุณกับมือที่3นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบเรียกว่า มีในเรื่องของ การรอคอย นะคะ ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นใหม่ได้หรือเปล่า แต่มันเหมือนกับดูดูไปก่อน เหมือนมีใครบางคนที่ยืดเยื้อ นะคะ ข้อตกลง ข้อพิพาทบางอย่างว่า น่ะ ประมาณเนี้ยนะ อยู่ไปก่อนนะคะ รอไปก่อน ทำไปก่อน นะคะ เดี๋ยวฉันมาจ่าย เดี๋ยวฉันมาให้นะ ไม่ต้องมาใช้กฎหมายบังคับข่มขู่ฉัน เดี๋ยวฉันเอามาให้ เดี๋ยวฉันโอนให้ เดี๋ยวฉันจ่ายให้ อะไรเงี้ย เป็นการที่รอคอยดูพฤติกรรมนะของใครบางคนที่บอกว่า เผื่อเขาจะเปลี่ยนนิสัย เผื่อเขาจะกลับเนื้อกลับตัวกลับใจเป็นคนดี เลิกเจ้าชู้ เลิก เรียกว่าไปหลงความสัมพันธ์อื่นสักทีจะได้กลับมาเป็นครอบเป็นครัวกัน มีการยืดเยื้อนะ มีการคิดหาวิธี หาข้อพิพาทข้อตกลงบางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่จะยื้อยุดฉุดกระชากให้อยู่ในความสัมพันธ์นะ เป็นครอบครัวเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็บอกใครไม่ได้หรอก ว่ามีปัญหากันอยู่ นะคะ และ ความลับที่อยู่ในใจของมือที่3กับความสัมพันธ์ที่เป็นปัญหากับคนรักเก่าของคุณ มีใครบางคนที่พยายามจะเยียวยาความรู้สึกของตัวเองด้วยการที่เหมือนกับก็ทำตัวแบบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะก็ยังแต่งตัวสวยดูดีมีเสน่ห์นะยังทำตัวเหมือนเป็นคนร่ำรวย ยังทำตัวเหมือนเป็นคนที่แบบมีความสุขอยู่แต่ภายในใจ นะคะหม่นหมองมากๆคิดจะหาวิธีคิดจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างกับความสัมพันธ์แล้วแหละเหมือนจะไปปรึกษาหมอดูหรือว่าไปปรึกษากูรูผู้รู้ทำยังไงให้เขาไม่นอกใจทำยังไงให้เขาเลิกกับมือที่สามทำยังไงให้เขากลับมาอยู่กับหนูอยู่เป็นครอบครัวเหมือนเดิมนะคะไปปรึกษากูรูไปปรึกษาผู้รู้ขอคำแนะนำยายเลยนะไปปรึกษาหมอดู นะคะหมอดูคุณไสยนะคะบอกว่าเธอต้องทำแบบนี้เธอต้องใจดีสู้เสือนะ เธอต้องแบบอย่าดุอย่าว่าอย่า ตำหนิติเตือนเขานะ เธอก็เหมือนกับเปย์เขาให้โอกาสเขาทุกสิ่งทุกอย่างอดทนไป สวดมนต์นะนิ่งๆเข้าไว้หมอดูก็บอก <laughs> นะคะ ก็พยายามที่จะเหมือนกับ เรียกว่าใจดีสู้เสือนะคะ เพื่อที่จะให้ ความสัมพันธ์นี้มันอยู่ต่อไปนะเผื่อไปสร้างบุญสร้างกุศล และบุญกุศลจะทำให้เขาไม่ไปไหนจากเธอไงนะคะ ตอนนี้เขายังไม่ไปไหนไกลนะคะ เพราะเขายังไม่มั่นใจว่าเขาจะไปไหนดีเนาะและความลับที่อยู่ในใจของความสัมพันธ์ ของมือที่สามกับคนรักเก่าของคุณ จะไม่ไปไหนได้ไงเธอ เพราะเขาไม่ได้รักเธอแล้ว เธอก็รู้ดีนี่ นะมือที่สามเนี่ย ความสัมพันธ์มันได้จบลงไปแล้วเครียดหนักมาก เพราะ The Lover กลับหัว นะคะ เขาไม่ได้หลงรักนะคะ เขาเพียงแค่ต้องการร่างกายของ มือที่สามปรนเปรอ นะคะ เรียกว่าสนอง ความใคร่ความหลงไหลนะคะ คือแบบเหมือนถ้าแบบว่าเขาเบื่อทางโน้นเขาก็มาหามือที่สามหรือว่าเขานะไปเหมือนกับไปอยู่กินสุขสบายกับอีกฝั่งหนึ่งนะแต่มือที่สามเป็นฝ่ายที่ปรนเปรอร่างกายให้กับเขาเนี่ยนะเขาก็มาหามือที่สามเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบเหมือนปรนเปรอแต่ร่างกายแต่หัวใจไม่ได้นะเป็นที่ระบายความใคร่นะเป็นท่อน้ำเป็นท่อน้ำเลี้ยง <laughs> นะคะในการที่ทำให้คนรักเก่า นะอยู่กับมือที่สามนะรู้ดีเนี่ย The Devil กับ The Chariot เนี่ยคลั่งไคล้หลงไหลนะเวลาที่แบบเหมือนกับว่าจะ เรียกว่าตะลิติดชื่นกันเนี่ยนะคะก็เหมือนกับปากหวานนั่นแหละมือที่สามก็เคลิบเคลิ้มไปนะคะแต่ท้ายที่สุดแล้วนะก็อยู่ในความฝัน อยู่ในจินตนาการความรู้สึกของตัวเอง นะคะว่าเขายังรักตัวเองอยู่ที่ไหนได้ ฝ่ายหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นแบบเรียกว่าเป็นคนที่มีตังก็ได้แต่เขาไม่ได้ให้ในเรื่องของร่างกาย นะแต่มือที่สามให้ในเรื่องของร่างกายก็ได้นะคะ และความลับที่อยู่ในใจของ มือที่สามและคนรักเก่าของคุณเขาพยายามที่จะเหมือนกับสร้างโลกสวยให้กับตัวเองว่า คนรักเก่าของคุณเนี่ยยังปรนเปรอนะยังกลับมายังมาให้เงินยังมาช่วยเหลืออยู่แต่จริงๆแล้วจบกันไปแล้วนะ มีการบอกเลิกมีการจบกันไปแล้วแต่นะยังมีการที่เลี้ยงต้อยกันอยู่อะประมาณที่ รดน้ำใส่ต้นไม้ที่มันเหมือนกับมันเหลือแต่ตออะนะคะยังมีความคาดหวังอยู่นะรอคอยคาดหวังว่าคนรักเก่าของคุณจะกลับมาอยู่ นะแต่รู้สึกว่า ก็พยายามที่จะ เลี้ยงไว้อะนะเผื่อจะมีกิ่งก้านสาขาโผล่ขึ้นมาบ้าง <laughs> นะคะไม่ใช่ นะคะมันเป็นพลังงานของการที่มีความหวังนะอยู่เพื่อหวังอะไรบางอย่างนะคะที่อยากจะให้คนรักเก่าของคุณอยู่กับเขานะมือที่สามก็พยายามเต็มที่แหละนะคะอันนี้ก็บอกใครไม่ได้นะคะว่าตัวเองเนี่ย ยอมแบบเป็นของตุยไปเลยอะนะคะไม่กล้าจะไปเริ่มต้นใหม่เลยและความลับที่อยู่ในใจของมือที่สาม มือที่สามมีความคาดหวัง นะมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่อยากจะมีครอบครัวที่มั่นคงนะคะไม่ว่าจะเจออุปสรรคปัญหาอะไรมือที่สามมาซ้อนแล้วซ้อนอีกเนี่ย นะเขาก็ไม่ยอมนะ เขาจะพยายามที่จะตะล่อมตะล่อมนะสองเหรียญน่ะตะล่อมคนรักของคุณให้สงสารเขาเขาจะใช้ความน่าสงสารน่าเห็นอกเห็นใจ นะคะตะล่อมให้คนรักของคุณนะเรียกได้ว่าจับให้มั่นคั้นให้ตุยไปเลยทีเดียวใช้ความน่ารักใช้เสน่ห์ของเขาที่เขามีทั้งหมดนะทั้งตัวแล้วก็หัวใจเนี่ยแหละน้ำที่จะมัดคนรักของคุณไว้ให้อยู่ ทำสวยทำหล่อ นะ มารยาร้อยเล่มเกวียนอะไรก็ว่าไป เพราะว่าเจ็ดดาบเนี่ยเล่ห์กลอุบายที่มือที่สาม ทำให้คนรักของคุณลุ่มหลงเขาจะใช้หมดทุกอย่างเลย เขาจะทำทุกอย่างนะคะเจ็ดดาบเนี่ยนะแต่ไม่ได้จริงใจนะ หลอกนะหลอกให้อยู่ นะคะจะได้ไม่ต้องไปไหน นะคะนี่คือความลับที่อยู่ในใจของมือที่สามที่ เขาบอกเล่าให้ใครฟังไม่ได้ตอนนี้เวลานี้นะเขาเจอวิบากกรรมและเขาก็ต้องกลับมาใช้นะในรูปแบบของการที่ เรียกว่า วิชา นางแมวยั่วสวาท <laughs> นะอีกครั้งหนึ่งในคราบที่แบบอาจจะดูไม่สวาทสักเท่าไหร่แต่อาจจะเป็นในรูปแบบของการที่นะคะเพราะว่าหักโหมนะตั้งแต่แรกแล้วนะพอตอนนี้ อายุมากขึ้นก็อาจจะไม่มีความยั่วสวาทใดๆอีกแล้วนะคะก็ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางยั่วไม่ขึ้นแล้วแหละนะ สงสารนะขอบคุณทุกการติดตามค่ะ